Fearless.
7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ 1. ชิเชนอิซา ชิเชนอิซานั้นเป็นเทวสถานของชาวมายาซึ่งรูปร่างคล้ายกับพีระมิดของอียิปต์ซึ่งปัจจุบันอยู่ในรัฐยูกาตังประเทศเม็กซิโกในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม 2. รูปปั้นพระเยซูคริสต์ รูปปั้นพระเยซูคริสต์นั้นมีความสูงประมาณ 38 เมตร ซึ่งตั้งอยู่ในริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล 3. นครวัด นครวัดนั้นถูกสร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่2ซึ่งนครวัดนั้นปัจจุบันอยู่ในจังหวัดเสียมเรียบของประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม 4. มาชูปิกชู มาชูปิกชูนั้นถูกสร้างขึ้นโดยชาวอินคา ซึ่งปัจจุบันนั้นอยู่ในประเทศเปรู ซึ่งถูกทำลายโดยจักรวรรดิสเปนในช่วงยุคล่าอาณานิคม 5. นครเปตรา นครเปตรานั้นซึ่งตั้งอยู่ในทะเลทราย ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในประเทศจอร์แดนนะครับท่านผู้ชม 6. หอไอเฟล หอไอเฟลนั้นเป็นหอคอยที่สร้างโดยกุสตาฟ ไอเฟล สถาปนิกชาวฝรั่งเศส ซึ่งปัจจุบันอยู่ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบันนะครับ อันดับสุดท้าย ทัชมาฮาล ทัชมาฮาลนั้นถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าชาชาฮานเพื่อสร้างให้แด่มเหสีของพระองค์ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเมืองอัคราประเทศอินเดียในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับบาย